ในปัจจุบันอุตสาหกรรมนมของประเทศไทยมีการส่งเสริมและพัฒนาอย่างมาก ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิต นวัตกรรมการเลี้ยงโคนม และความรู้ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม เพื่อให้พร้อมก้าวเข้าสู่ตลาดอาเซียน
ในยุคปัจจุบัน Thailand สี่จุดศูนย์ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เราพยายามให้ความรู้ทางเกษตรกรนะให้การเป็น smart farmer แล้วก็มีความรู้หรือทันต่อการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมของเทคโนโลยีต่างๆ เช่นเครื่องมือในเรื่องของการรีดนมนะฮะซึ่งเราคงจะต้องผลักดันตรงจุดนี้ นอกจากนั้นในเรื่องของโรงงานต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ เครื่องจักรที่เรามีผลิตขณะนี้เนี่ยเราพยายามใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย แล้วก็มีศักยภาพมีขีดความสามารถในการผลิตที่สูงนะครับ
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย